สวัสดีค่ะ อาจารย์ Samream Khumsora สาขาวิชาการบัญชี คณะเทคโนโลยีการจัดการ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน วิทยาเขตสุรินทร์ สำหรับคลิปนี้ อาจารย์จะพานักศึกษาไปดูจากการจำหน่ายหุ้นกู้ วิธีอัตราดอกเบี้ยที่แท้จริง วันนี้เราจะได้เรียนรู้หลาย ๆ อย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการการระบุงวดดอกเบี้ย อัตราดอกเบี้ยหุ้นกู้ สามารถคำนวณหามูลค่าปัจจุบันของหุ้นกู้ได้ และที่สำคัญนักศึกษาจะเห็นความแตกต่างระหว่างอัตราดอกเบี้ยสองตัว ถ้าเขามีขนาดหรือว่าอัตราดอกเบี้ยที่ไม่เท่ากัน จะเกิดส่วนเกินหรือส่วนลด และที่สำคัญนักศึกษาจะต้องรู้จักวิธีการบันทึกบัญชีที่เกี่ยวข้องกับหุ้นกู้ได้ เดี๋ยวเราจะดูกันต่อไปนะคะ ค่ะ เราจะเห็นว่าการออกจำหน่ายหุ้นกู้นั้นมันจะมีอยู่หลายวิธีด้วยกัน ซึ่งครั้งที่ผ่านมานะคะมันจะเป็นลักษณะการออกจำหน่ายหุ้นกู้ โดยที่เขาบอกอัตราการจำหน่ายหุ้นกู้มาอย่างเช่น จำหน่ายหุ้นกู้ในราคา หนึ่งแสน ในอัตราร้อยละหนึ่งร้อยห้า หรือไม่การจะออกจำหน่ายหุ้นกู้ หนึ่งแสน ในอัตราร้อยละ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลักษณะนี้จะทำให้เราเนี่ยทราบราคาออกจำหน่ายณวันที่เราจำหน่ายหุ้นกู้ แต่วันนี้นะคะสิ่งที่อาจารย์จะพาพวกเรามาดูจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับกรณีที่เราออกจำหน่ายหุ้นกู้โดยที่ไม่ได้บอกราคาจำหน่ายมาเลย แต่เราจะพิจารณาจากอะไรคะ อัตราดอกเบี้ยของหุ้นกู้ตัวที่หนึ่งกับตัวที่สองก็คือเราพิจารณาจากอัตราดอกเบี้ยในท้องตลาด ซึ่งเมื่อไรก็ตามที่อัตราดอกเบี้ยหุ้นกู้ทั้งสองประเภทนี้เกิดความไม่เท่ากันเกิดขึ้นนะคะ มันจะก่อให้เกิดอะไรคะ ส่วนเกินแล้วก็ส่วนลดมูลค่าหุ้นกู้ที่จะตามมาค่ะ เรามาดูการคำนวณหามูลค่าปัจจุบันหน้าวันขายหุ้นกู้ จากเคสนี้นะคะ นักศึกษาจะเห็นว่าในเมื่อหน้าวันขายเราไม่สามารถทราบราคาขาย ซึ่งเขาเนี่ยไม่ได้กำหนดราคาขายมาให้เรา แต่ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลยค่ะ ที่เราจะไม่สามารถหาได้ เพราะหลักการของเราบอกอยู่แล้วค่ะว่าเราจะดูอัตราดอกเบี้ยสองตัวนี้ประกอบกัน นั่นก็คือถ้าเป็นเบอร์หนึ่งนะคะ อัตราดอกเบี้ยนะคะเท่ากัน นั่นหมายความว่าอัตราดอกเบี้ยหุ้นกู้ก็ สิบเปอร์เซ็นต์ และณขณะนั้นอัตราดอกเบี้ยในท้องตลาดก็ สิบเปอร์เซ็นต์ ลักษณะนี้เรียกว่าอัตราดอกเบี้ยทั้งสองตัวมีความไหมคะ เท่ากัน มันก็จะไม่เกิดผลแตกต่างใดๆเลย นั่นหมายความว่าเราจำหน่ายหุ้นในราคา หนึ่งแสน บาทนะคะ และณอีกอนาคตอีก สาม ปีอีก สี่ ปีเราก็จะได้เงินในราคา หนึ่งแสน บาทเช่นเดียวกันนะคะ แต่ถ้าเป็นเคสที่สอง เคสที่สองหมายความว่าอัตราดอกเบี้ยหุ้นกู้เนี่ยในตัวที่กำหนดมาอาจจะเป็น สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ในขณะเดียวกันอัตราดอกเบี้ยในท้องตลาดณวันที่เรามีการจำหน่ายนะคะ อัตราเปอร์เซ็นต์อยู่ที่แค่เท่าไหร่คะ สมมติตัวเลขนะคะ ก็คือสมมติว่าเขามี สิบเปอร์เซ็นต์ ลักษณะแบบนี้เรียกว่าอัตราดอกเบี้ยมันเกิดการนะคะ ความแตกต่างแน่นอนค่ะ ข้อนี้จะเกิดส่วนลดหรือว่าส่วนเกินแน่นอน แต่เรายังไม่รู้ไงคะว่า เอ๊ะ จริงๆแล้วมันเกิดส่วนเกินหรือส่วนลด เพราะว่าเรายังไม่ได้พิสูจน์ เดี๋ยวอาจารย์จะพาพวกเราไปพิสูจน์นะคะ กับเคสที่สามค่ะ กรณีที่สามก็คืออัตราดอกเบี้ยหุ้นกู้สมมุติเหมือนเดิมค่ะ ก็คือสมมุติว่า สิบสองเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่อัตราดอกเบี้ยในท้องตลาดณวันที่เรามีการขายเนี่ยมันอาจจะเป็นกี่เปอร์เซ็นต์คะ มันอาจจะเป็น สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ลักษณะนี้ก็เกิดความแตกต่างเช่นเดียวกัน ดังนั้นเคสที่จะให้พวกเราทำการศึกษาก็คือมีอยู่สองเคสด้วยกัน เพราะเราต้องการสื่อให้เห็นค่ะว่าความแตกต่างมันเกิดขึ้นเนื่องจากอัตราดอกเบี้ยมันไม่เท่ากัน เราก็เลยต้องไปพิสูจน์ค่ะว่ามันจะเกิดเหตุการณ์ใดเกิดขึ้นระหว่างส่วนเกินหรือว่าส่วนลดมูลค่าหุ้นกู้นะคะ จากโจทย์ข้อนี้นะคะ อันนี้อาจารย์ยกตัวอย่างมาให้เราดูว่าก่อนอื่นเลย กรณีที่เรามีการออกจำหน่ายหุ้นกู้ที่เป็นอัตราดอกเบี้ยที่แท้จริงนั้น แน่นอนค่ะว่าในโจทย์เนี่ยจะบอกเรามาบอกอะไรคะ บอกแค่อัตราดอกเบี้ยที่กำหนดกับอัตราดอกเบี้ยณวันที่เรามีการออกจำหน่ายหุ้นกู้เท่านั้น ซึ่งแน่นอนเราก็จะไม่สามารถทราบได้เลยค่ะว่าวันนี้เราขายในราคาเท่าใด ดังนั้นสิ่งที่นักศึกษาจะต้องมีการพิจารณาเบื้องต้นก็คือจำนวนงวดดอกเบี้ยตลอดอายุของหุ้นกู้ กับตัวที่สองก็คืออัตราดอกเบี้ยที่แท้จริงต่องวดนั่นเองนะคะ พิจารณาจากโจทย์นะคะ จดทะเบียนและออกจำหน่ายหุ้นกู้จำนวน หนึ่งพัน หุ้น มูลค่าหุ้นละ ห้าร้อย บาท นั่นก็แปลว่ามูลค่ารวมของหุ้นกู้ครั้งนี้ก็คือ ห้าแสน บาท มีอัตราดอกเบี้ยที่กำหนดมาให้เลยก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี อายุของหุ้นกู้ก็คือ สี่ ปี บริษัทนำหุ้นกู้ออกจำหน่ายโดยอัตราดอกเบี้ยในท้องตลาดนะคะ ณ สี่ ปีเนี่ยให้มาอยู่ที่ แปดเปอร์เซ็นต์ กำหนดจ่ายดอกเบี้ยปีหนึ่งก็คือ สอง ครั้ง นั่นแปลว่าครั้งละ หก เดือน ดังนั้นสิ่งที่นักศึกษาจะต้องมาพิจารณานะคะ ก็คือ N หางวดดอกเบี้ยตลอดอายุของหุ้นกู้ จำนวนงวดดอกเบี้ยหาได้ยังไง หาได้โดยการดูค่ะว่าอายุของหุ้นกู้นั้นอายุ สี่ ปี ปีหนึ่งจ่าย สอง ครั้ง นั่นก็แปลว่าอายุของหุ้นกู้ของเรานั้นมีทั้งหมดอยู่ แปด งวดดอกเบี้ย ในขณะที่อัตราดอกเบี้ยนั้นบอกว่าปีหนึ่งคุณจะต้อง มีอัตราดอกเบี้ยในท้องตลาด แปดเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ในเมื่อ N งวดดอกเบี้ยของเราเนี่ยปีหนึ่งจ่าย สอง ครั้งก็เท่ากับว่าปีหนึ่งที่เราจ่ายนะคะต่องวดดอกเบี้ยต่อครั้งก็คือ สี่เปอร์เซ็นต์ ดังนั้นอัตราดอกเบี้ยที่นักศึกษาจะต้องไปทำการเปิดตารางมูลค่าปัจจุบันก็เลยได้คำตอบมาที่ N เท่ากับ แปด งวด แล้วก็ I เท่ากับ สี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ นักศึกษาจะเห็นได้ว่าการพิจารณาเบื้องต้นเลยนักศึกษาต้องมีความชัดเจน แล้วก็ต้องมีอะไรคะ มีหลักการค่ะว่าเราจะเปิดตารางโดยใช้เปอร์เซ็นต์ไหนในการเปิดตาราง แน่นอนค่ะ ในเมื่อเราจะขายในอนาคต ดังนั้นเปอร์เซ็นต์ที่นักศึกษาจะต้องใช้ในการเปิดตาราง ก็ต้องเป็นเปอร์เซ็นต์ที่เป็นอัตราดอกเบี้ยที่แท้จริง หรืออัตราดอกเบี้ยในท้องตลาดนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ ค่ะ ต่อจากเมื่อสักครู่นะคะ เมื่อเราทราบจำนวน n นะคะที่เป็น แปด งวดดอกเบี้ยของเราแล้วนะคะ จากนั้นค่ะ I ของเราเราก็ได้มาแล้วค่ะ ก็คือ สี่เปอร์เซ็นต์ ดังนั้นนักศึกษาจะต้องมาพิจารณามูลค่าปัจจุบันของเราก็คือ เขามีตารางสำเร็จรูปมาให้ แต่สิ่งที่จะต้องมั่นใจแล้วก็ต้องอ่าใช้วิธีการที่ถูกต้องก็คือนักศึกษาก็ต้องดูที่ n งวดนะคะ เมื่อกี้เราได้ n ที่ แปด ก็คืออยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ I ของเราก็คือ สี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ ด้านบนจะเป็นเรื่องของเปอร์เซ็นต์นะคะ ที่เป็นอัตราดอกเบี้ยที่แท้จริงแล้วนักศึกษาเนี่ยตัดทอนต่องวดออกมานะคะ ดังนั้น สี่เปอร์เซ็นต์ ก็คือ สี่เปอร์เซ็นต์ ต่องวด แล้วก็ n ก็คือ n ในที่นี้ก็คือ n จำนวนงวดดอกเบี้ยก็คือ แปด ลากให้มันมันจบกัน นั่นแปลว่าตารางมูลค่าปัจจุบันของเงินต้นก็คือ ศูนย์จุดเจ็ดสามศูนย์เจ็ด นักศึกษาก็หยิบก้อนนี้เพื่อไปคำนวณกับอะไรคะ มูลค่าปัจจุบันของเงินต้น เราได้ก้อนที่หนึ่งแล้วนะคะ ต่อไป ตารางที่สอง ตารางที่สองใช้พิจารณาหาดอกเบี้ยที่เป็นงวด เพราะฉะนั้น n กับ i ใช้จุดเดียวกันค่ะ n ที่ แปด i เท่ากับ สี่เปอร์เซ็นต์ ก็ลากให้มันบรรจบกันนักศึกษาก็หยิบขึ้นไป หกจุดเจ็ดสามสองเจ็ด นักศึกษาจะสังเกตนะคะว่าถ้าเป็นมูลค่าปัจจุบันของเงินต้นนะคะ อัตราหรือว่าตัวจำนวนทศนิยมเนี่ยจะเป็นประมาณศูนย์กว่าจะไม่เกินหนึ่งนะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เป็นการคิดดอกเบี้ยนั่นคือ พี วี เอ อันนี้จะเป็นเรื่องของ งวดดอกเบี้ย ดังนั้นค่ามูลค่าของเขาเนี่ยจะมากกว่ามูลค่าปัจจุบันของเงินต้น นะคะ โอเคนะ เราได้สองก้อนนะคะลูก คือตารางที่หนึ่งได้ศูนย์จุดกว่าๆ แล้วก็ตารางที่สองก็คือเป็นตารางของงวดดอกเบี้ยนักศึกษาได้ หกจุดเจ็ดสามสองเจ็ด เราจะเอาเงินก้อนนี้นะคะไปใช้ต่อนะคะ อ่าพอมาถึงขั้นตอนนี้นักศึกษาจะต้องทำความเข้าใจนะคะ อันนี้อาจารย์ก็สร้างเทมเพลตไว้ให้เพื่อให้เกิดความเข้าใจอย่างง่ายนะคะ อันนี้ต่อเนื่องจากโจทย์ของเรานะคะ มูลค่าปัจจุบันของหุ้นกู้ของเรานะคะ ตอนที่เราจดทะเบียนเนี่ยนักศึกษาจะเห็นว่าจดและออกจำหน่ายมูลค่า ห้าแสน บาท นักศึกษาก็หยิบ ห้าแสน ตัวนี้ ตั้งต้นไว้ จากนั้นเราจะต้องมาหามูลค่าปัจจุบันของเงินต้นนะคะ ตั้งต้นที่ ห้าแสน ก็คือเงินที่นักศึกษาออกจำหน่าย จากนั้นค่ะ คูณด้วย ค่าของตารางที่หนึ่งที่นักศึกษาได้มาจากการลากเส้นให้มันบรรจบกันที่ เอ็น แปด ไอ เท่ากับ สี่เปอร์เซ็นต์ นักศึกษาจะเห็นว่า พี วี ไอ เอฟ นั่นคือมูลค่าปัจจุบันของเงินต้น นักศึกษาได้อยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดสามศูนย์เจ็ด นะ จากนั้นก็นำมาคูณกัน นักศึกษาจะได้ค่าออกมาก็คือ สามแสนหกหมื่นห้าพันสามร้อยห้าสิบ บาท หน่วยเป็นบาทแล้วนะคะ หมายความว่ามูลค่าปัจจุบันของเงินต้น ห้าแสน เมื่อครบ สี่ ปีนักศึกษาเงินต้นของเขาจะมีค่าอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นห้ ห้าพันสามร้อยห้าสิบ บาท จากนั้นค่ะ ในเมื่อเราหาราคาปัจจุบันของเงินต้นได้แล้ว สิ่งต่อไปเราจะต้องหาราคาปัจจุบันของดอกเบี้ยต่องวด ซึ่งเป็นดอกเบี้ยต่องวดที่นักศึกษาจะต้องทำการจ่ายเป็นเงินสด เพราะฉะนั้นก้อนที่นี้นะคะนักศึกษาต้องหาให้ได้ก่อนค่ะว่า ทุกคนจำได้เนาะว่า แปดเปอร์เซ็นต์ เราใช้ในการเปิดตารางเพื่อหามูลค่าปัจจุบันณวันที่ครบกำหนด สี่ ปี ดังนั้นอีกเปอร์เซ็นต์ที่ติดมากับหุ้นกู้เราเอามาใช้ตรงนี้ละค่ะว่า ดอกเบี้ยของเราเนี่ยเมื่อครบทุก หก เดือนเราจะมีการจ่ายดอกเบี้ยที่เป็นเงินสดเท่าใด ดังนั้นอาจารย์ก็จะเขียนให้ตรงนี้นะคะ ก็คือเงินต้นคูณอัตราดอกเบี้ยคูณด้วย จำนวนงวดดอกเบี้ยที่นักศึกษากำหนดให้จ่ายในรอบหนึ่งปีนะคะ จากโจทย์นักศึกษาจะเห็นได้ว่า ห้าแสน คูณ สิบเปอร์เซ็นต์ คูณ หก หาร สิบสอง นะ สิบเปอร์เซ็นต์ เอามาใช้ตรงนี้นะคะ ทุกคนก็จะเห็นความแตกต่างแล้วนะคะว่า แปดเปอร์เซ็นต์ ใช้เปิดตาราง ส่วน สิบเปอร์เซ็นต์ ใช้ในการหาจำนวนดอกเบี้ยจ่ายที่เป็นเงินสดอ่ะพอนักศึกษาคูณกันเสร็จแล้วนักศึกษาได้ สองหมื่นห้าพัน สองหมื่นห้าพัน ตรงนี้หมายความว่า เมื่อครบทุก หก เดือนนักศึกษาจะต้องทำการจ่ายดอกเบี้ยตัวนี้เป็นเงินสดนะคะ พอได้ สองหมื่นห้าพัน ปุ๊บ นักศึกษาเห็นว่า อ้าว แล้วไอ้มูลค่าของตารางที่สองที่เป็นดอกเบี้ยก็เอามาคูณเข้าเลย หกจุดเจ็ดสามสองเจ็ด เราใช้ตัวย่อว่า พี วี ไอ เอฟ เอ หรือตารางมูลค่าปัจจุบันของดอกเบี้ยจัดการคูณกัน แล้วนักศึกษาจะได้คำตอบมาอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพันสามร้อยสิบแปด บาท ถ้ามีจุดทศนิยมนักศึกษาก็เอาออกมาทั้งก้อนก่อน จากนั้นค่ะ เราก็จะรู้ได้แล้วค่ะว่าเมื่อครบ สี่ ปีนักศึกษาจะทราบได้ทันทีค่ะว่า ห้าแสน ของเราจะจำหน่ายได้เงินในราคา มูลค่าทั้งหมด มูลค่าปัจจุบันของเงินต้นและดอกเบี้ย ณ วันขายหุ้นกู้นักศึกษาจะได้อยู่ที่ ห้าแสนสามหมื่นสามพันหกร้อยหกสิบแปด บาท ตรงนี้ล่ะค่ะ ทำให้เราทราบทันทีค่ะว่าข้อนี้ของเราเกิดผลต่าง มูลค่าหุ้นกู้ ห้าแสน แต่ออกจำหน่ายหลังจากเปิดตารางเรียบร้อยแล้วนักศึกษาจะได้เงินอยู่ที่ ห้าแสนสามหมื่นสามพันหกร้อยหกสิบแปด บาท ลักษณะแบบนี้เรียกว่าส่วนเกินมูลค่าหุ้นกู้ ถามว่าส่วนเกินมีเท่าไหร่นักศึกษาก็จับลบกันเลยค่ะ เงินต้นเอาราคาขายลบออก นักศึกษาจะเห็นว่าส่วนเกินของเรามีมูลค่าอยู่ที่ ห้า อ่า โทษค่ะ สามหมื่นสามพันหกร้อยหกสิบแปด บาท ซึ่งเราจะเอาส่วนเกินนี้ค่ะไปทำต่อนะคะ